ไปดูของฝั่งเกาหลีใต้กันหน่อยดีกว่า เดินทางมาเมื่อคืนใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าหน้าที่พิเศษของเกาหลีใต้เดินทางถึงเขมรแล้วนะครับคุณผู้ชมท่าทางลักษณะคือขึงขังมาก และบางช่วงบางตอนเห็นไหมครับเดินไปกำหมัดไปเป็นการส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือพลเรือนประเทศเขาแล้วนะครับนี่เป็นภาพของคณะเจ้าหน้าที่พิเศษของเกาหลีใต้ครับมีคุณคิมจินอารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนที่สองของเกาหลีใต้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจพิเศษพักซองจูหัวหน้าสำนักงานสืบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเกาหลีใต้แล้วก็มีอดีตนายพลของกองทัพเกาหลีใต้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากพรรคประชาธิปไตยของเกาหลีใต้เดินทางมาแล้วครับนี่สนามบินนานาชาติเตโชของกัมพูชาหลังจากที่เดินทางจากสนามบินนานาชาติอินชอนนะครับเข้ามาหารือเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงทำงานและก็ศูนย์สแกมเมอร์ที่เกี่ยวกับการลักพาตัวชาวเกาหลีใต้เนี่ยหลายคนนี่ฮะ คิมจินอารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอาทางด้านของเกาหลีใต้คนที่สองนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิตแล้วก็ความปลอดภัยของพลเมืองของเราดังนั้นฉันจะดำเนินการเรื่องนี้ด้วยความรับผิดชอบอย่างยิ่งและเราจะเริ่มปฏิบัติการปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการในวันนี้และก็เสริมต่อด้วยเราจะทบทวนสถานการณ์และดำเนินมาตรการรับมืออย่างรวดเร็ว ส่วนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของเกาหลีใต้ก็บอกนะครับระหว่างแถลงข่าวที่สำนักงานประธานาธิบดีในกรุงโซลบอกว่าอาจจะมีชาวเกาหลีใต้หลายสิบคนที่ถูกบังคับใช้แรงงานอยู่ในศูนย์สแกมเมอร์ที่เกี่ยวกับการลักพาตัวช่วงบ่ายวันนี้ทีมพิเศษของเกาหลีใต้จะเดินทางไปยังกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาและกรมตำรวจแห่งชาติของกัมพูชาด้วยหารือแล้วก็มีการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ที่ทำงานออนไลน์นะครับในกัมพูชาอย่างจริงจังคุณผู้ชมอันเนี้ยเชื่อว่าหลายคนชื่นชมนะแล้วก็มองว่านี่เขาเอาจริงเอาจังจริงๆคุณคิมจินอารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนที่สองเปิดเผยนะครับข่าวการเสียชีวิตของหญิงอายุ สามสิบ ปีชาวเกาหลีใต้บริเวณชายแดนเวียดนามใกล้กับกัมพูชาตอนนี้ขอให้ทางการเวียดนามแล้วก็กัมพูชาสอบสวนอย่างจริงจังในอนาคตเดี๋ยวจะร่วมมืออย่างแข่งขันมากขึ้นในกระบวนการนี้ตอนนี้ทีมกำลังผลักดันการเข้าพบกับคณะผู้บริหารระดับสูงของกัมพูชาเรียกว่ามาครบจริงๆหารือเกี่ยวกับแผนการส่งตัวชาวเกาหลีใต้ประมาณ หกสิบ คนที่ถูกกักขังจากการปราบปรามของทางการท้องถิ่นกลับประเทศ มีรายงานต่อนะครับตำรวจมีแผนที่จะนำตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกหมายจับกลับประเทศก่อนรัฐบาลเกาหลีใต้กำลังเตรียมเที่ยวบินแล้วเป้าหมายก็คือการส่งตัวพวกเขากลับประเทศภายในสุดสัปดาห์นี้จะเรียกร้องให้ทางการกัมพูชาให้ความร่วมมือในการสอบสวนคดีนักศึกษาเกาหลีถูกทรมานจนเสียชีวิตแล้วก็หารือเกี่ยวกับขั้นตอนการชันสูตรพลิกศพการเคลื่อนย้ายร่างและก็แนวทางการสอบสวนร่วมในอนาคตสิ่งที่บักบอยเนี่ยพูดไปก่อนหน้านี้มันคนละเรื่องเลยนะนี่เห็นไหมล่ะครับว่ามันเป็นจริงแล้วก็เกิดขึ้นจริงที่ประเทศของคุณด้วยรายงานการลักพาตัวและก็การกักขังชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาอยู่สี่คดีตอนนี้ตั้งแต่ปี ส องพันยี่สิบเอ็ด หนึ่ง คดีนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด คดีในปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่จะพุ่งขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบ คดีเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เพิ่มขึ้นคือเป็น สามร้อยสามสิบ คดีเมื่อเดือนสิงหาคมของปีนี้เอาง่ายๆคดีอาชญากรรมอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ชาวเกาหลีใต้ที่ต้องประสบนะตอนนี้เขาบอกว่ามันเยอะเกินที่จะเกินทนแล้ว
อืม เออ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเกาหลีใต้พอเขาเอาจริงเอาจังเราเห็นเลยนะคะพอมีข่าวแป๊บหนึ่งว่ามีพลเมืองของเขาเสียชีวิตน้องนักศึกษาอายุยี่สิบสองปีเขาดำเนินการปุ๊บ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 เลยนะ
จริง
เออแล้วเห็นเมื่อกี้ที่พี่ก้ารายงานเนี่ยท่าทีขึงขังอ่ะเจี๊ยบแอบเห็นสัญลักษณ์มือที่เขากำแบบเนี้ย
ครับ
มันสื่อถึง
พร้อมไง
พร้อมช่วยเหลือแล้วฮะ
พร้อมช่วยเหลือพร้อมชนด้วย
เออแล้วเหมือนกันเลยนะคะทีมงานเราเอาภาพขึ้นมาดูสิภาพตอนต้นเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ของทางเกาหลีใต้สัญลักษณ์มือเขาทำเหมือนกันเดะเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
เออภาพที่เปิดไปตอนต้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนที่เดินมาถึงที่สนามบินแล้วก็มีการเดินออกแล้วก็เรียงเรียงกันอยู่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษของทางเกาหลีใต้ถูกไหมฮะ
อืม อืม
อืม